เอา
โอ้
อู้น้ำ
โอ
พี่น้องอู้
มันก็สดมันสดมันสดดีตัวนี้
มันปลาโถพี่น้อง
โอ้โห
ปลาโถสิลองครั้งแรกในชีวิต กินสู้พี่น้องป้องปาย ว่ารสชาติสิเป็นแนวใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับอย่าเว้าให้กันเด้อพี่น้องเด้อเอา ลองกันนะ
อ๋อซิมก่อนด้วยเจ้า มันจะเป็นยังไง
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกหม่องทุกบอนนะครับพี่น้องแซ่บนัวบ่าวอุดร
สาวอุดรจ้า
นะครับเอาพี่น้องนะครับมื้อนี้สิมากินของแปลกพี่น้องนะครับผม สาวอุดร
ว้าว
แมงงอดนะครับหรือว่าแมงป่องนะครับผมสกอร์เปียนนะครับผมมาสดๆเลยพี่น้องเบิ่งเอา
แมงงอดบ้านเฮาตัวนี้ โอ้
อู้น้ำ
โอ
พี่น้องอู้
มันก็สดมันสดมันสดดีตัวนี้
มันปลาโถพี่น้อง
โอ้โห
ปลาโถสิลองกินเบิ่งนะครับสดๆพี่น้องนี่ไตดาวๆพี่น้องเอาเบิ่งกล้องเบิ่งดีๆนะไตดมๆอยู่พะโนพี่น้อง ที่
ของแท้ตัวนี้
ของแท้พี่น้องนะครับผมเอา นะครับผมสิมา
เอาแท้บ่นี่บ่าวอุดร
<laughs> เอา ห้วยมากขนาดนี้เนาะสายกินปะนี่ก็ต้องกินให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะแม่นบ่
เจ้าคือสุดยอดแต่ว่า
สุดติ่งเนาะ
สุดยอดสุดยอดเนี่ย
สุด เอาอย่าด่ามากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมลองกินให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม
ลองกินเบิ่ง สิกินได้หรือกินบ่ได้ก็บ่รู้นะ
สิกินได้ บ่รู้มันสิรสชาติแบบใดก็บ่รู้นะครับผม นี่พี่น้องแต่ว่า
อุ้ย
สาวอุดรน่ะ เป็นไง
ผ่าน
ผ่าน <laughs> บ่ผ่านต้องลองกิน ลองกินลองเบิ่ง
โอ
ต้องลอง้ คือกันพี่น้องต้องลองกันลองเอาแต่ว่ามันกินจังสิบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับสิลองอัน
อืม
ตัดนี่ก่อน
อืมอืม
นะ เอาขอเอาขาออกก่อน
อ๋อ
อู้มันดิ้นมันดิ้น <laughs> พี่น้องขาก่อน
ต้องอ๋อกินจังซี่บ่นี่
นี่ สิลองเบิ่ง เอานี่ออกก่อน เพราะว่าย่านมันหนีปาก
เออ
<laughs> ว่ามันหยังเลย
ว่าซั่นล่ะ
นี่ ตัดขาออกก่อน
เออ
เขานี่พี่น้อง
เออเออ
โอ้พี่น้องมันสิได้บ่เนาะคือบ่เนาะคือบ่เนาะ นี่ เอา นี่พี่น้อง <laughs> เอาสาวอุดร
น่ะ
อัน
ลองดูเจ้า
ถือไว้เจ้า ถือไว้เฮาสิตัดให้เจ้า
ถือไว้แม่นบ่
จิ้มกินล่องน้ำกันตัวเฮา
อืม
เอาตัดเด้อวันขออนุญาตตัดเด้อพี่น้อง ถ้ากินเบิดนั่น คือคลิปกินอีปูมันสิหนีบ
เออเออเออ
นี่ <laughs> สาวอุดรเอ้ย นี่พี่น้อง
อืม
สดๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่
อืม อืมอืม
เอา สาวอุดรจิ้มสาวอุดร
มันไม่ใช่ได้บ่ละข่อยนี่แม่
เอาลองเบิ่งตัว
อืม
โอ้ยเกือกไปเลยพี่น้องมาเอาโชว์เบิ่งกันนะพี่น้องเบิ่งเอา พี่น้องกินได้บ่ล่ะเอาลองนับกันนะพี่น้อง หนึ่งสอง พี่น้อง โถโถโถลองหนึ่งสอง
อืม
เดี๋ยวเขาสิลองมึง
เอาลอง
เอาเลยเดี๋ยวมัน <laughs> เอาเลยเดี๋ยวบัดนี้พี่น้อง เอา ครั้งแรกในชีวิต กินสู้พี่น้องป้องปาย ว่ารสชาติสิเป็นแนวใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับอย่าเว้าให้กันเด้อพี่น้องเด้อเอา ลองกันนะ
อ๋อ
ขอซิมก่อนเด้อเจ้า มันถือแย่
รสชาติ
รสชาติ คือแมงกินูน
อืม
กล้ากินป่ะเจ้า
บ่กล้าบ่อีหลี
<laughs> สาวอุดร ซิมแล้วบ่กินเด้อคลิปนี่แต่ว่าบ่าวอุดรขอยาว เอาขึ้นมาแม่ แต่ว่า เปลือกมันค่อนข้างที่จะแข็ง
อืม
เอาพี่น้อง เพื่อพี่น้องเด้อพี่น้อง สุดท้าย
อืม
<laughs> โอ้ สกอร์เปียนหรือแมงป่องเอาอีกคำหนึ่ง
อ่า
พี่น้อง เอาน้ำจิ้มมากันนะ ยกมา
เอา
พี่น้องถ้ากินยังสิคือสิจังเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ย
<laughs> เอาพี่น้อง ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ลองกินเบิ่งแล้ว รสชาติคือกินกินนู่นเนาะแสงแดดมาแล้ว
อ่า
กราบขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมช่องในน้อยช่องนี้เนาะ แซ่บนัวบ่าวอุดร
สาวอุดรจ้า
ครับผมขอบคุณหลายๆกินแมงป่องให้เบิ่งแล้วนะครับผมสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ แซ่บนัวบ่าวอุดรสาวอุดรเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วครับขอบคุณครับ